สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natti Paa ค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยจะมาแชร์วิธีการเพิ่มตัว playlist ไว้ที่ช่องของเราใน YouTube ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะคะ เดี๋ยวเนขอเปิดเข้าไปใน YouTube ก่อนนะคะ พอเข้ามาหน้าจอหลักนะคะ ก็คลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเนจะโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเนจะไปที่ช่องของเนนะ แล้วก็โชว์ตรงช่อง playlist ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ว่างนะคะ ก็คือไม่มี playlist ใดๆขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ก็คือยังไม่มี playlist ทีเนี้ยเนก็จะสร้าง playlist เข้ามาในช่องของเนนะคะ เพื่อที่ให้เพื่อนๆเข้ามาดูช่องของเนจะได้รู้ว่าในช่องของเนเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหามันแตกต่างกัน ก็จะได้มีแยกไว้หลายๆ playlist ค่ะ วิธีการนะคะก็คือเข้าไปที่ YouTube Studio ค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ playlist ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ว่างนะคะ ให้คลิกที่ playlist ใหม่ด้านบนตรงนี้ค่ะ ฝั่งขวามือนะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคีย์ชื่อ playlist ที่เพื่อนๆต้องการเข้าไปค่ะ อย่างสมมติว่าเพื่อนๆมีเรื่องกินอาหารนะคะ แชร์การถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ หรือว่าโชว์สถานที่ท่องเที่ยว มีอะไรที่เพื่อนๆจะให้มันแตกต่างกันนะคะ ก็สามารถทำได้นะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยทำเป็นวิดีโอรวมค่ะ เนี่ยค่ะ พอเข้ามาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ เปลี่ยนคำอธิบายได้นะคะ ส่วนวิธีการเพิ่มคลิกที่จุด3จุดตรงนี้ค่ะ จากนั้นคลิกเพิ่มวิดีโอค่ะ แล้วเลือกวิดีโอ YouTube ของคุณนะคะ ก็คือเลือกวิดีโอจากช่องของเรานั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ชื่อ playlist ของเนก็คือวิดีโอรวมใช่ไหม เนก็จะคลิกทั้งคู่ค่ะ วิธีการก็คือกดอันไหนอันนึง แล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิกอีกวิดีโอนึงค่ะ แล้วเพิ่มวิดีโอค่ะ รอสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ วิดีโอจะมาแล้วนะ ฝั่งขวามือจะมีวิดีโอ 2 วิดีโอที่เน add เข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็คือทำเพลย์ลิสต์วิดีโอรวมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะ ก็คือไปที่ช่องของเราค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกตรงคำว่า playlist นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ามี playlist โผล่ขึ้นมาแล้ว ก็คือเป็นวิดีโอรวมที่เนเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะคะ แค่นี้นะคะ ช่องของเราก็จะสามารถมี playlist ได้เยอะแยะมากมายตามที่เราต้องการ แล้วก็แยกกันออกไปนะคะ หมายถึงว่ามีวิดีโอรวม มีวิดีโอการกินอาหาร มีวิดีโอการท่องเที่ยวแบบนี้เป็นต้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน